สิบนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับแรงขายหุ้นในกลุ่มพลังงานครับล่าสุดกดดันทำให้ เซ็ต Index ร่วงลงมา สี่จุดหนึ่งสอง จุด วินาทีปัจจุบัน หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ จุดครับขณะที่ Moody เองมีการปรับลดมุมมองประเทศไทยลงนะครับจากแนวโน้มมีเสถียรภาพลงสู่เชิงลบประเด็นนี้จะส่งผลกระทบอย่างไรคุยกันกับคุณบุรินทร์อดุลวัฒนะครับผู้กรรมการผู้จัดการและ Chief Economist จากบริษัทหลักทรัพย์ขออภัยครับบริษัทศูนย์วิจัยกสิกรไทยครับสวัสดีครับคุณบุรินทร์ครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับกรณีที่ Moody มีการปรับลดแนวโน้มของประเทศเราลงมาเมื่อสัปดาห์ที่แล้วตรงนี้ส่งผลกระทบต่อเรื่องของการลงทุนไว้มากไหมครับ
คือตอนนี้ยังยังไม่มีส่งผลกระทบอย่างชัดเจนนะครับ แต่ว่ามันเป็น warning sign นะครับ เป็นสัญญาณเตือนนะครับว่า ผมว่าทางการกระตุ้นทางการคลังเนี่ยจะมีข้อจำกัดเยอะขึ้นนะครับ แล้วก็ตอนนี้เนี่ยระดับหนี้เราสูงขึ้นมาเยอะนะครับ เพราะฉะนั้นจริงๆถ้าไปดูเนี่ย Moody ไม่ได้ปรับลด เอาลุกของเรามาครั้งสุดท้ายเนี่ยคือปี สองพันแปด นะครับ แต่ตอนนั้นเนี่ยตัวหนี้หนี้สาธารณะต่อ จี ดี พี เนี่ยอยู่ประมาณ สามสิบห้า สามสิบหก นะฮะ แล้วก็เราก็รักษาตัว ตัว ระดับหนี้เนี่ยค่อนข้างดีมาตลอดจนกระทั่งโควิดเนี่ยตอนปี สองพันสิบเก้า เนี่ยยังประมาณ สี่สิบ สี่สิบเอ็ด อยู่นะครับ แต่พอหลังโควิดเนี่ยตอนนี้ขึ้นมาเป็น หกสิบสี่ แล้วนะครับ แล้วก็ตัวเพดานหนี้สาธารณะเราอยู่ที่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นตรงนี้เป็นสิ่งที่ Moody กังวลว่าเอ๊ะเรา รัฐบาลไทยจะเก็บหารายได้จากไหนนะครับ แล้วก็รายจ่ายที่เยอะขึ้น แล้วก็รวมถึงนโยบายต่างๆว่าอาจจะใช้คุ้มค่าหรือเปล่า เพราะว่าถ้าไปด้วยเรทนี้เนี่ยอีกสักพักเนี่ย ไม่น่าไม่น่าจะเกินสองปีเนี่ยหนี้สาธารณะเราอาจจะเกิน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้นะครับ
ครับถ้าถ้าถ้าแบบนี้จะจะทำให้เจ้าอื่นๆเขามีการปรับมุมมองตาม Moody ไหมครับมีความเสี่ยงที่เกิดเหตุการณ์แบบนั้นไหมครับ
อ๋อเป็นไปได้ครับ ก็คงคงปรับเป็น warning ไว้ว่าเออมันมีความเสี่ยงนะทางทางทางด้านการคลังว่าเอ๊ะรัฐบาลไทยจะรักษาระดับไม่ให้เกิน เจ็ดสิบ ได้หรือเปล่า เพราะว่าพอถึง เจ็ดสิบ ปุ๊บก็ต้องมีการขอขยายเพิ่มอีกนะฮะ จะขยายเพิ่มเป็นเท่าไหร่ก็เดี๋ยวต้องรอดูนะครับ เห็นตอนนี้รัฐบาลก็อาจจะมีการอยากจะมีการกู้เงินเพิ่มอีกประมาณ ห้าแสน ล้าน ก็ เอ่อเอามาช่วย ผลกระทบจากนโยบายภาษีของทรัมป์ อันนี้ก็ต้องเอามาดูว่าเอามาแล้วมันกระตุ้นเศรษฐกิจเอ่อเศรษฐกิจได้จริงหรือเปล่า เพราะเราก็มองว่าเศรษฐกิจปีนี้เนี่ยของศูนย์วิจัยมองเองว่าลดจาก สองจุดสี่ เหลือ หนึ่งจุดสี่ แล้วนะฮะ จากผลของ ภาษี tariff นะครับ เพราะฉะนั้นหลายๆอันเนี่ยก็คือรายได้ของประเทศก็น้อยลงนะครับ ภาษีก็เก็บได้น้อยลง เอ่อเครื่องจักรของเศรษฐกิจไม่ว่าจะเป็นการส่งออก เอ่อนักท่องเที่ยวนี่ก็มีปัญหาอยู่ตอนนี้นะครับ เพราะฉะนั้นหลายด้านเนี่ยมันก็เป็นเป็นมุมมองว่าเอ๊ะ ความสามารถในการหารายได้ของภาครัฐเนี่ย มันน้อยลงและขณะที่หนี้สินหรือภาระผูกพันเนี่ยมันเยอะขึ้นเรื่อยๆนะครับ
ครับผมซึ่งบ้านเราเองก็มีความพยายามที่จะช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจกันหลายทางทีเดียวนะครับสัปดาห์ที่แล้วแบงก์ชาติก็ลดดอกเบี้ยออกมาช่วยเพิ่มด้วยนะครับตรงนี้จะมีการช่วยได้ไหมแล้วก็จะได้เห็นสัญญาณการลดดอกเบี้ยของแบงก์ชาติอีกไหมครับ
เออเราเรามองว่าอย่างน้อยลดอีกหนึ่งครั้งปีนี้นะครับแต่ว่าแน่นอนถ้าสถานการณ์มันแย่ลงนะครับบรรยากาศของเศรษฐกิจโลกแย่ลงการท่องเที่ยวของเราหดตัวไปเรื่อยๆเนี่ยผมว่าแบงก์ชาติก็มีรูมในการลดได้อีกนะอย่าลืมว่าครั้งสุดท้ายที่แบงก์ชาติลดไปเอ่อน่าจะช่วงโควิดนะครับประมาณลดไปเหลือ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะนั้นก็ยังมีรูมให้ลดจากตรงนี้ได้อีกเยอะนะครับ
ครับผม ได้ครับ วันนี้ขอบพระคุณมากเลยครับ คุณบุรินทร์ครับ
ได้เลยครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ นั่นคือมุมมองจากศูนย์วิจัยกสิกรไทยนะครับ ประเมินว่าเศรษฐกิจไทยยังคงมีความเสี่ยงนะครับ ที่จะได้เห็นเรื่องของการปรับตัวลดลงของ จี ดี พี นะครับ ทางศูนย์วิจัยกสิกรประเมินเอาไว้ที่ระดับ หนึ่งจุดสี่เปอร์เซ็นต์ สำหรับการเติบโตในปีนี้นะครับ